สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของเราได้รับภารกิจมาแนะนำเรื่องการยกระดับคุณภาพโรงเรียน โดยใช้กิจกรรม ห้าสอค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะมารู้ถึงความหมายของกิจกรรม ห้าสอกันก่อนค่ะ ว่ากิจกรรม ห้าสอนั้นคืออะไรและมีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆรู้ความหมายของกิจกรรม ห้าสอกันหรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่รู้ตามพวกเรามาเลยค่ะ
มาพบกับสอที่หนึ่งกันเลยนะคะ สสางก็คือการแยกอย่างชัดเจน เราเริ่ม ตั้งแต่พิจารณาว่า สิ่งไหนใช้และ จะเก็บก็ควรเก็บให้เป็นที่และมีป้ายบอกให้ชัดเจน สิ่งไหนที่ไม่มีค่า และไม่ได้ใช้เลย ถ้ากำจัดออกไปได้ ก็ควรที่จำกัดออกไป เราจะได้มีพื้นที่ มีบริเวณที่สะอาดเรียบร้อยค่ะ
สอที่สอง สะดวก สะดวกนั่นก็คือการจัดวางหรือจัดเก็บสิ่งของต่างๆในสถานที่ทำงานไว้อย่างเป็นระบบ เพื่อความสะดวก ปลอดภัย และคงไว้ซึ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพในการทำงาน โดยกำหนดขั้นตอนไว้ สี่ ขั้นตอน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง กำหนดสิ่งของที่จำเป็น สอง แบ่งแยกหมวดหมู่ สาม จัดวางไว้อย่างเป็นระบบมีระเบียบ และ สี่ สิ่งของที่ใช้บ่อยเก็บไว้ใกล้ นานๆใช้ เก็บไว้ไกลตัวค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากสอสะดวกนี้พอจะสรุปสั้นๆง่ายๆนั่นก็คือ หยิบใช้ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับอีกสอหนึ่งนะคะ สอนี้ก็คือสอสะอาดค่ะ สอสะอาดมาจากภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่าเซโซค่ะ ถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือคำว่าไม่สกปรกนั่นเองนะคะ สะอาดนี้ก็จะต้องเกิดจากการทำกิจกรรมที่จะทำให้มันเกิดความสะอาดในโรงเรียนของเรานะคะ การดูแลรักษาอุปกรณ์นั้นเราจะต้องคิดว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักนะคะ แล้วเราจะก็จะดูแลมันอย่างดี ความสำคัญของมันก็คือเราจะต้อง มีการจัดเวรจัดวัน cleaning day สักวันหนึ่งนะคะทำความสะอาดร่วมกันนะคะ เมื่อ โรงเรียนของเราสะอาดที่ทำงานของเราสะอาดแล้ว เราก็จะมีความสุขในการทำงาน ดังนั้นเราก็อย่าลืมทำความสะอาดกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอที่สี่สุขลักษณะ คือผลพวงจากการทำสามสอที่ผ่านมา คือการกำจัดขยะหรือสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ย่อมทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ใช้ดีขึ้นทำให้เรามีสุขลักษณะที่ดี ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำสอที่สี่ก็คือ หนึ่ง สุขภาพร่างกายที่ดีของทุกคนในโรงเรียน สอง โรงเรียนมีความเป็นระเบียบ สะอาด ชวนให้นักเรียนน่าเรียน และข้อสุดท้าย ทำให้เกิดความปลอดภัยในโรงเรียน
สำหรับลักษณะประการสุดท้ายการสร้างนิสัยได้แก่ การฝึกทั้งสี่สอดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ปฏิบัติจนเป็นกิจวัตรประจำวัน เกิดความคุ้นเคยทำจนเป็นนิสัยในสถานศึกษาและองค์กรต่างๆ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เราก็ได้รู้ถึงกิจกรรม ห้าสอกันไปแล้ว ซึ่งกิจกรรม ห้าสอนั้นเป็นปัจจัยพื้นฐานในการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นับว่าเป็นเครื่องมือตัวแรกเลยทีเดียวที่เราจะหยิบจับมาใช้ก่อนที่จะไปใช้เครื่องมือในขั้นสูงขั้นต่อไป กล่าวโดยสรุปก็คือ กิจกรรม ห้าสอนั้นมีคุณค่าในการพัฒนาคนให้มีลักษณะนิสัยที่ดี อันเป็นรากฐานของระบบคุณภาพค่ะ หวังว่าเพื่อนทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพโรงเรียน โดยใช้กิจกรรม ห้าสอกันแล้วนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะหนึ่งไลค์ของเพื่อนๆเท่ากับหนึ่งคะแนนของพวกเราค่ะ และหนึ่งคอมเมนต์ของเพื่อนๆเท่ากับสองคะแนนของพวกเราค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใจดีกรุณากดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ